สั่งอะไรมา เดือดแล้วครับ เดือดแล้ว น้ำซุป ทำน้ำซุปไก่ครับ ไฟแรงเกินไป พรุ่งนี้ก็จะกินหมี่อีก กินหมี่อีกแล้วพรุ่งนี้ก็ แซ่บ กินกล้วยครับ กินกล้วย อันนี้กล้วยต้ม แล้วก็กล้วยสุกนะครับ แต่หนุ่มจะกินกล้วยสุก เอากล้วยต้ม โอ้ย พูดแล้วก็ <laughs> ทำไมมันเด้งอ่ะ โทรศัพท์จ้า อย่าเด้งนะ อย่าเด้งได้ไหม ผมไลฟ์อยู่ เสร็จแล้ว มาแล้ว มาแล้ว พวกมาจับเขียดกันแล้วบ่ เขาไปจับเขียดกันนะครับ เขาไปจับเขียดกัน เขียดตัวเล็กๆ ไม่ได้ ไม่ได้ ทำไงได้ เดี๋ยวมีแมวมากิน กลัวมีแมว สวัสดีนะครับ ทักทายพูดคุยได้นะครับ อยากกินส้ม ดูสิครับมะขาม <laughs> ดูมะขาม ตอนเขาเอามาให้มันหน่วยใหญ่นะครับ แล้วก็ตึง แต่ว่าหนูไม่ได้กิน สี่ห้าวันแล้ว ดูครับสภาพ กินกับน้ำจิ้ม อันนี้น้ำจิ้มหนุ่มทำ แซ่บนะครับเนี่ย น้ำจิ้มปลาแดก ปลาแดก ปลาแดกครับ เป็นปลาแดก เหนียวๆครับเนี่ย แซ่บๆครับ